สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห จุดใต้ตำตอหรือเปล่าน้อนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่แม่ใหญ่เขาบอกว่าตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างนะครับ ปากว่าตาขยับแน่ๆเลยนะครับ ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยทางเพจบำบัดความเผือกได้โพสต์ข้อความที่บอกว่าตายไปก็เอาหยังไปบ่ได้ แต่ก็ขนไปบ่เหลือแม้กระทั่งหลอดไฟกับปลั๊กไฟ อันนี้ก็ว่าสอยสอยสอย <laughs> นะครับ เอฟ ซี ตรงกับสุภาษิตไทยเป๊ะเลยนะครับ ที่บอกว่าปากว่าตาขยิบนะครับ เอฟ ซี ตายไปก็เอาไปไม่ได้สักอย่าง แต่ว่าฮุบโกงเงินของเขา หนำซ้ำยังจะมาคิดโกงเอาบ้านที่ดินที่ขายให้เขาไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ความโลภความอยากได้ของที่ไม่ใช่ของของเรา แต่อยากได้ของเขาฟรีๆนะครับ เอฟ ซี โชคดีนะครับที่ศาลท่านไม่เห็นด้วยกับแม่ใหญ่นะครับ จึงได้ตัดสินลงโทษแม่ใหญ่นะครับ เอฟ ซี คำพูดของแม่ใหญ่กับการกระทำของแม่ใหญ่นี่นะครับสวนทางกันตลอดเลยนะครับ เอฟ ซี เชื่อถือคำพูดของแม่ใหญ่ไม่ได้เลยนะครับ มีแต่คำโกหกพลั่งพลูออกมาจากปากตลอดเวลานะครับ เอฟ ซี ปากอย่างใจอย่างหนึ่งนะครับ ปากบอกว่าไม่กีดกันพ่อกับลูกเขา แต่การกระทำไม่ใช่ดังที่ปากพูดเลยนะครับ แม้กระทั่งคำพิพากษา แม่ใหญ่ก็ยังละเมิดคำสั่งศาลนะครับ เอฟ ซี สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดตกเป็นของเจ้าของที่ดินโดยสมบูรณ์นะครับ เอฟ ซี นั่นก็หมายถึงว่านะครับบ้านหลังสีส้มนั้นนะครับ เป็นของพยบโดยสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปรื้อทรัพย์สินหลอดไฟสายไฟนะครับ นี่ก็ถือว่าลักขโมยยักยอกทรัพย์ละเมิดคำสั่งศาลชัดเจนเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านหากว่านะครับไปเจอกับคนที่เขาหัวหมอนะครับ เขาคงไม่ยอมเด็ดขาดนะครับ เขาต้องไปแจ้งความจับอย่างแน่นอนนะครับ โทษฐานลักขโมยทรัพย์สินนะครับ เอฟ ซี นี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่บอสบิ๊กเป็นคนใจดีเกินไปนะครับ เอฟ ซี ตายไปก็เอาไปไม่ได้สักอย่าง แต่ก็เก็บของเขาจนเกลี้ยงเลยนะครับ แม้กระทั่งแอร์ก็ยังขโมยไปอีกนะครับ เอฟ ซี ไม่นึกว่าแม่ใหญ่จะเป็นคนปากว่าตาขยิบนะครับ หัวไม่ส่ายหางไม่กระดิกอย่างแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ปากก็บอกว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้ แต่ก็กวาดเอาไปเรียบเลยนะครับ โกงทรัพย์สินที่ไม่ใช่ของของตนเองนะครับ เอฟ ซี หลังโพสต์นี้ลงก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยท่านแรกก็บอกว่าคำพูดมักสวนทางการกระทำเสมอ อีพอลลี่มักซี ฮ่าฮ่า คำพูดแสนดีการกระทำตรงข้าม เอาก่อนตอนนี้ยังบ่ตาย <laughs> ท่านต่อมาก็บอกว่าบ่ทันตายนี่แหละมันยาก มันยากตรงที่อยากได้ของคนอื่น กระจอกครับ ผาคำเว้าคำจาปานว่าสุนทรภู่พนาโวหารนะครับพี่ซี อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าตอแหลเหลี่ยมทุกดอกก็คนอยากได้ของคนอื่นนี่แหละเว่าหยังไปก็เข้าเจ้าของอีนิทุยเพื่อนมึงหลอดไฟก็เอาโต๊ะแอร์ตายไปก็เอาไปบ่ได้กูขำเอาขยะไปด้วยไหมนะครับพี่ซี ท่านสุดท้ายก็บอกว่าคำพูดที่ดูปลงแต่มือเก็บเอาเก็บเอาของคนอื่นตี้ นางคนนี้เชื่อถืออะไรได้บ้าง พูดอย่างทำอย่าง นี่เปล่านะแอร์ที่ออฟฟิศเก่าที่ขนไปอย่าลืมมาติดตั้งคืนด้วยนะนะครับพี่ซีนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจบำบัดความเผือกนะครับ เอฟ ซี ใดๆก็ตามนะครับหลักฐานคาตา นะครับว่ามีการขโมยทรัพย์สินของพยบ ทำเป็นขบวนการนะครับขนกันไป อย่างอล่างฉางเลยนะครับไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยนะครับ เอฟ ซี เรื่องนี้ทางผยบจะว่ายังไงนะครับ เอฟ ซี ตายไปก็เอาไปบ่ได้สักอย่างแต่ขนของไปเกลี้ยงเลยนะครับของที่ไม่ใช่ของตนเองนะครับ เอฟ ซี